สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสาระความรู้เกี่ยวกับ SPENDER ID2462 นะครับ อาการก็คือไม่สามารถชาร์จที่ตัว Type C ตัวนี้ได้นะครับ นะแต่ผมอะลองเอาแบตมากระตุ้นอะไรเองดูแล้วนะครับ มันใช้งานได้นะ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ กระแสเข้าแบตอยู่นะ แต่ว่าที่ตัว ในบอร์ดเนี่ยมันมีปัญหานะครับ มันก็เลยไม่สามารถเสียบแล้วก็จะมีกระแสเข้าในแบตได้นะครับ แกะออกมาก็เห็นตัวนี้นะครับ ไม่นะครับเท่าที่คาดเดานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น IC ชาร์จนะครับ นะซึ่งผมก็ไปเทียบ กับรุ่น ตัว D2452 นะครับ ผมดูแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ นะก็ไปดูใน Service Manual ของ D2452 นะครับ นะตัวเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็น Charger Circuit นะครับ นะผมก็ดูเทียบขาได้แล้ว คิดว่าน่าจะใช้เทียบกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับถอดเอาจากตัวของ D2452 เนี่ยมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับนะเพราะว่ารหัสตัวถังเนี่ย มันก็มีบางบอร์ดก็ไม่ใช่รหัสตัวถังนี้นะแต่บางบอร์ดก็ รหัสตัวถังเดียวกันนะครับเนี่ย 2D อะไรสักอย่างแล้วมันก็ไม่ไหม้ไปนะครับ ตัวนี้มันก็ 2D เหมือนกันนะครับนี่ ดู mark นะครับ mark ขาที่หนึ่งเห็นไหมอยู่ทางซ้ายล่างเห็นไหม1 2 3 4 5 6ใช่ไหม เราก็ดูว่ามันต่อคล้ายๆกันไหมนะครับ จุดที่ลงกาจุดที่ต่อเข้าตัวเก็บประจุอะไรเงี้ย อันเนี้ย1 2 3 4ลำดับที่สี่ต่อเข้าตัว C เห็นไหม อันนี้ขาหนึ่งอยู่ไหนขาหนึ่งอยู่นี่นะครับ เห็นไหม1 2 3 4แล้วก็มีตัวเก็บประจุ เหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะ เป็นเบอร์เดียวกันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวก็ลองเปลี่ยนดูนะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ มันอยู่ใกล้จอเห็นไหมเนี่ยตัวล็อกจอมันอยู่ แค่ตรงนี้เองมันใกล้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องเป่าความร้อนออกนะเพราะนั้นเดี๋ยวเอาจอออกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะ นี่เป็น ตัวใหม่แล้วนะครับนะก็ยกมาจาก บอร์ดเก่าของ D2452 นะครับ IC Charger นะครับ มาใส่ตัวนี้แล้วเดี๋ยวลองประกอบแล้ว test ดูว่ามันจะชาร์จได้หรือยังนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ลองประกอบนิดหน่อยก่อนนะครับ นี่ สังเกตว่าไฟแดงขึ้นแล้วเห็นไหมตอนเสียบชาร์จนะครับ อันนี้คือตัววัดกระแสผมนะนี่มีกระแสเข้านะครับเดี๋ยวผมลองชักออกนะ ปิดปลั๊กก็ได้นะปิดสวิตช์นะปึ๊กนี่ เปิด ก็แสดงว่ามีกระแสเข้าจริงนะครับ ชาร์จอยู่นะนี่ตอนนี้ใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สรุปตัวนั้นก็คือ IC Charger จริงๆนะครับ ถ้าหาอะไรใหม่ๆไม่ได้นะครับ สามารถไปถอดมาจาก SPENDER D2452 ได้นะครับ ในตำแหน่งใต้ volume นะครับ ใช้เทียบแทนเปลี่ยนกับตัวนี้ได้เลยนะครับ ในตำแหน่งที่ผมเปิดให้ดูไปแล้วนะครับ ในที่ด้านหลังนะ ก่อนจบคลิปก็มีแถมนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะพอดีผมเพิ่งทดลองนะครับคือถ้าเราเอาแบตออกนะแล้วเรา อยาก test ระบบชาร์จของเราว่ามันใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ว่าแบตบางทีเปิดไม่ติดเนี่ยมันอาจจะแบตเบิดเสื่อมอะไรเสียอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับนะผมก็ลองเสียบลงไปเปล่าๆนะแล้วก็เปิดเครื่องนะครับเปิดติดนะ คือเสียบชาร์จเปล่าๆโดยที่ไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยเปิดติดนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยถ้าปิดไว้เนี่ยเราก็จะเห็นไฟเขียวๆนะครับติดด้วยนะเห็นไหม ประมาณนี้นะครับมันก็คงคิดว่าแบตเต็มนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันไม่มีโหลดนะครับในการที่จะ ลดแรงดันของระบบชาร์จนะครับเครื่องก็จะคิดว่าแบตเต็มนะครับเวลาที่ไม่มีแบตเนี่ยนะครับก็จะฝากไว้ให้เพื่อนๆประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปสาระความรู้เรื่องการ ซ่อม ชาร์จไม่เข้านะครับของ ID 2462 นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ